คือเนี่ยพระเก๊อีกเวอร์ชั่นหนึ่งเห็นไหม ทำไมเราเราถึงบอกว่ามันเก๊เพื่อนดูสิ เห็นไหม เออ ลักษณะของการ เห็นไหมแม่พิมพ์เนี่ยไอตัวบล็อกด้านหลังเนี่ยมันบอกเลยว่า มันจะเป็นเหล็กชิ้นสี่เหลี่ยมนูนอีกตัวหนึ่งเมื่อกดลงไปมันก็จะเกิดรอยปิ้น เห็นไหมอ่าแล้วตราเนี่ย เห็นไหมครับ ตราเนี่ย มันแนวเดียวกันอ่าอันนี้กดตื้น อันนี้กดลึกใช่ไหมครับ เห็นไหม คือสังเกตดูว่าพระเก๊เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย จะทำให้จะทำให้ดูเหมือนเก่า ใช่ไหมพระเก๊เนี่ยเขาจะทำให้ดูเหมือนเก่าแต่ถ้าเป็นพระแท้เนี่ย นะ มันจะดูเหมือนใหม่ นะครับโดยเฉพาะ ที่ไม่ผ่านใช้อะ ถ้าเพื่อนๆเห็นองค์ที่ไม่ผ่านใช้เนี่ยเพื่อนๆก็จะเข้าใจเลยว่า เฮ้ย เนี่ย การที่ไม่ผ่านใช้เนี่ย มัน มันจะ มันจะได้ เห็นไหม คือ คือเราจะเห็นว่าธรรมชาติของเขาเนี่ยเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นการที่ทำพระเก๊เนี่ยเขาจะทำมาเมื่อไหร่ คำถามนี้เมื่อวานนี้ก็ถามไปแล้วว่าการทำพระเก๊ทำเมื่อไหร่ก็ทำเมื่อพระมันขายได้ใช่ไหมครับถ้า ขายไม่ได้ เขาจะมาทำเก๊ไปเพื่ออะไร นะเขาจะทำเก๊ไปเพื่ออะไรใช่ไหมครับถ้าขายไม่ได้ อ่า คือการส่งภาพถ่ายมาถามว่าไอ้นี้แท้หรือเปล่าอันนี้มันมันตอบไม่ได้ชัดเจนหรอกครับเพราะว่า เราก็ยังต้องส่องดูเนื้อจริงเห็นไหม เนื้อเขาเนี่ยความหนึกนุ่มมันมันต่างกันนะผมว่ามันมันคนละสูตรกับ กับที่ผมเคยเห็นว่ามันเป็นสมเด็จหลังตราแผ่นดินของหลวงปู่นาค เนื้อนี่ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นสูตรเนื้อของพระโรงงานนะครับ สูตรเนื้อของพระโรงงาน เอ่อ เนี่ย นี่ก็เป็นอีกพิมพ์หนึ่ง ที่เป็นพระโรงงาน ใช่ไหมครับ นี่เห็นนะ ตรงนี้ จะทำเป็น หลวงปู่นาคเหมือนกันแต่เนื้อมันไม่ได้อะ แล้วอีกอย่างหนึ่งพระมันเป็นพระที่เบามากนะครับเป็นพระที่ไม่มีน้ำหนัก นะฮะ มันเป็นปูนปัตเตอร์ครับ เห็นไหม เนี่ย เห็นไหมคือสูตรสูตรผสมของพระโรงงานพระเกเนี่ยเขาจะผสมอะไรให้มันตามที่ได้รับรู้มาว่าต้องมีเม็ดดำเม็ดแดงเม็ดเขียวเม็ดอะไรต่อมีอะไรอ่ะใช่ไหมแต่นี่เนี่ย มัน มันเป็นสูตรเดียวกันกับไอ้นี้เลยสูตรปูนปัตเตอร์ ใช่ไหมครับเห็นไหมว่าเฮ้ยเนี่ยพระเก พระเก๋ พระเก๋เห็นไหม เพื่อนๆดูเลย พระเก๋ตอนนี้เนี่ยที่ในมือผมเนี่ย มีสี่พิมพ์ละใช่ไหม อ่า ก็ เนาะ ก็เป็นวิทยาทานที่จะเผยแพร่ความรู้ นำพระแท้กับวัดของวัดระฆังนะครับคือถ้าเพื่อนๆศึกษา ด้วยความ อดทนนะแล้วก็ ลงทุนเนี่ยลงทุนเช่าหาพระแท้สักองค์หนึ่งนะแท้นะอ่าเก้าห้าแท้ๆนะแล้วเพื่อนๆก็สามารถที่จะเอาไปคัดแยกได้จริงๆเลยพระเครื่องมันไม่ได้ยากแต่ที่มันยากก็คือว่าเราไปฟังมากพอฟังมากแล้วเราก็จะกลัวใช่ไหมพอเรากลัวแล้วเราก็จะต้องวิ่งไปหาคนขายพระซึ่งณความเป็นจริงแล้ว เพื่อนๆทั้งหลายเนี่ยก็เป็นคนที่มีคุณวุฒิสูงมีการศึกษาดีใช่ไหมครับแต่ทำไมเพื่อนๆถึงจะไปเชื่อคนที่ มันไม่มีอะไรมาการันตีเลยแล้ววันนี้เนี่ยที่ที่ผมอยากจะ คุยกับเพื่อนๆก็คือว่าถ้าเราต้องการจะสร้างมาตรฐานวงการพระเครื่องจริงๆเนี่ย ทุกคนต้องดู เป็นต้องดูให้เหมือนเหมือนกันนะฮะแล้วเราจะได้คัดแยกแต่ปัญหาที่เราประสบพบเจอก็คือว่าเรามีจำนวนพระที่จะใช้ศึกษานี่น้อยดังนั้นก็ขอความกรุณาจากเพื่อนๆนะครับช่วยกันเนาะ ส่งรูปพระแท้ๆของเพื่อนๆเนี่ยนะที่ที่ ที่เทียบกับองค์สมเด็จหลังตราแผ่นดินมาแล้วก็มาดูกันใช่ไหมเราก็จะได้เรียนรู้ หรือถ้ายังไงก็คือว่าหาสมเด็จหลังตาแผ่นดินน่ะพอเพื่อนๆดูสมเด็จหลังตาแผ่นดินเป็นแล้วใช่ไหมเพื่อนๆก็หาหลวงปู่นาคอย่างอื่นมาดูเนื้อมาเทียบ และที่สำคัญอะไรรู้ป่ะ พระที่เพื่อนๆดูเป็นแล้วเนี่ย เพื่อนๆสามารถที่จะแบ่งปันกันออกไปได้อีกมันไม่ใช่ว่าเราเก็บแล้วมันจะทำให้ มูลค่ามันลดลงใช่ไหมครับวันนี้เนี่ยจะบอกว่าหลังตราแผ่นดินเนี่ยมันหายากขึ้นไงพอมันหายากใช่ไหมเพื่อนที่มีความเข้าใจในเรื่องสูตรเนื้อพระวัดระฆังของหลวงปู่นาคแล้วก็สามารถที่จะไปเอาพระแบบอื่นนะครับที่ไม่ใช่หลังตราแผ่นดินเนี่ย มาเรียนรู้ได้ ใช่ไหมครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ ช่วยกด Subscribe ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆทุกวันนะครับสวัสดี